ช่วยล่ะเขาเป็นคนสนิทท่านนี่เชื่อได้หรือเปล่า
ข้าเชื่อแค่ตัวข้าเอง
หยุดแล้ว พายุคุ้มคลั่งนี่เพราะท่านทำนี่เอง
เจ้ากล้ากล่าวหาข้าเหรอ
แม้ว่าข้าจะอ่อนแอแต่ข้ามีไหวพริบนะ
ฮะ
ท่านอย่าเสียแรงเปล่าสิเป็นเช่นนี้สลับกลับไม่ได้หรอก
หรือจะเป็น
ใช่เพราะพายุไง
ฟ้าแลบเหรอ
ใช่แล้ว ต้องมีฟ้าแลบถึงสลับร่างได้ ดีที่ข้าเข้าใจเร็วกว่าท่านนิดนึง
แค่เรื่องเล็กน้อย จะยากอะไร ก็แค่ทำฟ้าแลบเอง ข้าเรียกออกมาก็ได้แล้ว
ข้าจะบอกท่านให้นะ ไม่ว่าท่านเก่งแค่ไหน ตราบใดที่ท่านอยู่ในร่างไร้ประโยชน์ของข้าเนี่ย ท่านก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ทำอะไรไม่ได้เหรอ เจ้าคิดว่ามีศักดิ์ศรีมากอย่างนั้นสินะ
ชมเกินเกินไปแล้ว
รีบสลับคืนให้ข้าเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นข้าจะเอาชีวิตเจ้า เจ้า
กล้าไร้มารยาทกับนายท่านเหรอ
สั่งช่วยไม่ใช่นะ
นายท่านเทพธิดานี่หมิ่นอำนาจควรทำอย่างไรดี
นำเทพธิดาตัวน้อยใจกล้านี่ไปขังเอาไว้ให้ข้า
ขอรับ
เจ้ากล้าเหรอ
โอ้ยตายสร้างสรรค์
ปล่อยข้านะเจ้าน่าจะรู้สิว่าข้าเป็นใคร
โอ้ยอีห่าทหารผู้ภักดี แล้วทำไมไอ้นั่นมันถึงไม่ ออกมันต้องทำนางเอกเนาะ ไม่หมายถึงพันธสัญญา
คารวะนายท่าน เออ พวกเจ้าลุกขึ้นเถอะไม่ต้องคุกเข่าหรอกลุกขึ้นเถอะ
เป็นเจ้าจันทราสง่าเช่นนี้นี่เอง มิน่าตงฟางชิงชางถึงได้ดูน่ายกย่องตลอดทั้งวัน
คารวะนายท่าน โอ้โอ้โอ้
แต่เสื้อผ้า
เออลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นเถอะไม่ต้องคุกเข่าหรอก
ขอบคุณนายท่าน
ขอบคุณนายท่าน
นายท่านเวลาไม่คอยท่า
ฮะ
เชิญนายท่านไปร่วมพิธีที่ตำหนักใหญ่ด้วย
พิธีเหรอ พิธีอะไร
และไอ้ลูกน้องนี่มึงก็ควรรู้ ว่ามึง
ข้า ข้านั้นมีงานราชมา ก็เลยลืมไป
งานลาด
อ๋อ เรียนนายท่าน
ลาดอะไรเอ่ย
วันนี้ขุนนางใหญ่จะฉลองที่ท่านกลับมาทะเลชังเหยียนและเข้าพิธีรับตำแหน่ง ตอนนี้เหล่าขุนนางใหญ่รอท่านอยู่
ก็แค่เจ้าจันทราเอง หลอกไปก่อนค่อยว่ากัน
อืม ข้าคิดออกแล้วล่ะไปเถอะ
อืมเธอให้ข้าเดาตำหนักใหญ่ไปทางซ้ายหรือว่าขวาเนี่ย
นายท่าน
เจ้าก็นำทางไปสิ มัวยืนงงอะไรรีบไปสิ
มึงไม่
ขอรับ
อืม ผีน่าจะสิงนายท่านมึงอะถามจริง
นายท่าน
ตำหนักใหญ่วังจี้เย่ทะเลชังเหยียน
ดวงตามหวาดกลัวเช่นนี้ โอ้ยเหนื่อย น้องชายมึงอีกตายตายตายเขาจะจับผิดได้ไหม
คารวะนายท่าน
คารวะนายท่านคารวะนายท่าน
เขาบิวให้ตัวเองเป็นคนไอ้นี่ได้ไงวะ แบบ ปกติเขาจะเล่นแข่งก้าว ทำอะไร <laughs> ทำอะไรเอ่ย หนูหนูใหญ่สุดแล้วนะ
เชิญลุกขึ้นเถอะ
แสดงความยินดีที่นายท่านได้กลับมาข้าได้เตรียมของขวัญไว้ให้แล้วขอรับ เอาตัวมา
ฆ่าคนมึงถึงจะปลดผนึกไง
เขาคือ
นายท่าน สามหมื่นปีก่อนเผ่าเซียนทำผิดต่อพวกเรา คิดอยากทำลายพวกเรา ช่วงนี้ยังส่งสายลับมาสอดแนมทางอากาศ ในที่ของเราอีกด้วย
เขาเป็นคนของเผ่าเซียนเหรอ
ขอรับ คนผู้นี้เป็นหัวหน้ากลุ่มสายลับ ตอนนี้ข้าจับมันได้แล้ว
มึงก็ให้มันขัง
ข้า
ขังไปก่อนไงเบาสุดอะ
พิธีอันน่ายินดีของข้า พาคนเผ่าเซียนมาทำอะไร
ข้ามอบสายลับให้เพราะอยากทำตามพิธีเซ่นไหว้โบราณขอรับใช้เลือดของเผ่าเซียนฉลองการกลับมาของนายท่าน เฮ้ย จักช้า
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ มันจะไป
ใครก็ได้ เอาตัวเขาลงไป
ไม่จำเป็น เจ้ามีแผนชั่วอะไร ข้าเป็นชาวเผ่าเซียน ภักดีต่อสุยหวินเทียน ยอมตายดีกว่ายอมจำนนให้เผ่าจันทรา
โอ้ย
เจ้าไปซะ ไปบอกหวินจงจินของพวกเจ้าซะ แล้วพบกันด้วยกำลัง ข้าจะไม่ยอมใจอ่อนอย่างเด็ดขาด เอาตัวเขาไป
ขอรับ
เฮ้ย รอดไปที คนพวกนี้น่ากลัวเกินไปแล้วทั้งสู้ทั้งท่าดุร้ายมากเลย ถึงแม้พวกเขาจะเชื่อจะพิสูจน์ว่าไม่ใช่เผ่าจันทราอย่างไรไหนจะเรื่องไส้ศึกอีกล่ะ
ใครวะเนี่ย
ฮะ
นายท่าน
ตายแล้วนายท่าน
ทำไม
นายท่านเจ้าค่ะ
นายท่านนายท่าน
โอ้ยอย่างไรนายท่านก็พานางมาเองหากเจ้าฆ่านาง
หากว่าไม่ฆ่านางและนางรายงานนายท่านล่ะพวกเราคงไม่รอดแน่
ไม่
นายท่านเจ้าค่ะ นายท่านเจ้าค่ะ
ออกไปหมดออกไปออกไปออกไป ไปซะ
เจ้าค่ะ พวกเราทำอะไรผิดงั้นเหรอ นายท่านถึงได้โกรธ
เจ้าไม่รู้อะไร นายท่านไม่หลงไหลในสตรีข้าน้อยเต็มใจสละชีพเพื่อท่านไม่ว่าหมื่นครั้ง
โอ้ย ข้าก็แค่อยากถามเรื่องเก่าๆเอง เหตุใดถึงดูไม่เต็มใจเช่นนี้ล่ะ
ไม่คนนึงก็ปลอมเป็นปฏิบัติหรอ กูปวดหัวว่ะ
อยากถามอะไรหรือขอรับ
อืมอืม ข้าถามหน่อย ในสายตาเจ้า เมื่อก่อนข้าเป็นคนแบบไหนอย่างนั้นล่ะ อืมมีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษ รักมากเป็นพิเศษ
ไม่
ปกติทำงานกันอย่างไรบ้าง ประทับใจอะไรข้าบ้างเอออยากพูดอะไรก็ได้เลยนะ
นายท่าน ถามทำไมขอรับ
การประเมิน
ที่จริงในสงครามสองเผ่านั้น ข้าบาดเจ็บ จนความทรงจำกระทบกระเทือนไปนิดหน่อยเรื่องเก่าๆบางเรื่องก็จำไม่ได้
อ๋อ แล้วพลังของนายท่าน ก็เสียหายเหรอ
พลังเหรอ เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเสียหาย
นายท่าน มีคนนอกรู้เรื่องนี้หรือไม่ขอรับ หากมีคนรู้เข้าแล้วก็ ข้าจะฆ่าปิดปากมัน
ข้าเหรอร้ายแรงไปแล้วไม่ไม่ตอนนี้มีแค่เจ้ารู้คนเดียวคนเดียว
เกรงว่านายท่านคงจะลืม ว่าผู้แข็งแกร่ง ที่เชิดชูทะเลชังเหยียน เจ้าเมืองเป่ยโยกับหนานโย่เชิดชูท่านและกลัวพลังที่แข็งแกร่งของท่านด้วย หากเขารู้ว่าพลังท่านเสียหาย ต้องทรยศและชิงตำแหน่งแน่ ตอนนี้ สถานการณ์ของท่าน อันตรายนะขอรับ
แล้วเจ้าเป็นอย่างไรสามารถสู้กับพวกเขาปกป้องข้าได้หรือไม่
ไม่ได้ปะ
เอ่อ
เขาเป็น
สู้ตัวต่อตัวก็อาจจะชนะขอรับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
นี่เจ้ามาได้อย่างไร งงงอะไรอยู่ช่วยได้
นายท่านเจ้า
ออกไปจ้ะ
หนีออกจากคุกได้อย่างไร
ตอนนี้ข้าอยากแสดงความรัก เจ้าอยากอยู่ดูเหรอ
ไม่ได้นะ
ใช่สิ
ใช้
เจ้าสามารถใช้ร่างข้าเรียกบุรุษมาปรนนิบัติได้
บุรุษ
มีความสุขมากแล้วสิ
หากไม่เข้าหาผู้อื่นจะให้เข้าหาท่านเหรอ ใช่สิ มองไม่ออกว่าปกติท่านยโสโอหังและเย็นชาแต่มีสตรีไม่น้อยเลย
เออ บุรุษ
ข้าเคยมีสตรีที่ไหน
ชัดอยู่ว่ามี
ข้าบอกว่าไม่มีก็คือไม่มี
ยอมรับซะเถอะมีอะไรรับไม่ได้หรือยังไง
ข้าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับเจ้า
ก็ใช่ อย่างไรท่านก็พูดมาแล้วว่าไม่ได้รักข้าเลยสักนิด เรื่องของท่านข้าไม่เกี่ยวด้วยและไม่ได้สนด้วย
เจ้ารู้ตัวก็ดี เจ้ายังคิดที่จะทะเลาะกับข้าอีกเหรอ เจ้าก็รู้สถานการณ์ของเรา สตรีโง่ เจ้าสวมรอยเป็นข้าทั้งวัน ไม่เห็นบ้างเหรอ ว่าเมื่อมีคนรู้ว่าข้ากับเจ้าสลับร่างกัน มันก็ไร้ประโยชน์แล้ว กำลังเจ้าก็ไม่มี เจ้ากับข้าต้องตายเป็นร่างไม่สมบูรณ์ แต่ยังโชคดีที่เจ้ารอดมาได้
ท่านตั้งใจทำให้ข้าตกใจใช่หรือไม่ แล้วต้องทำอย่างไรกันดีล่ะ
สลับคืน
บอกไปแล้วนี่ว่าตอนนี้ไม่มีฟ้าแลบนะ
ใช้พลังไม่ได้
พลังของข้าล้ำเลิศ เจ้าครอบครองร่างกายข้า ฟ้าแลบก็แค่เล็กน้อย
จริงด้วยข้าจะลองดู
มันทำไม่ได้ไม่แต่นางเอกมันไม่มีสมาธิขนาดนั้น
เออเออ
ไร้ประโยชน์จริง
ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าข้าไร้ประโยชน์ ตอนนี้ท่านเองก็เรียกฟ้าแลบไม่ได้ อย่าว่าแต่ข้าสิ ท่านก็หาทางดู
ข้าเห็นปรากฏการณ์บนฟ้า สามวันจากนี้ จะมีฝนฟ้าคะนอง ตอนนั้นจะมีฟ้าแลบ แต่ว่า
สามวันอะ
ภายในสามวันนี้ เจ้าต้องระวังตัวไว้จะต้องทำทุกอย่างตามที่ข้าสั่ง จำไว้ ถ้าหากเจ้ามีพิรุธต่อหน้าใครก็ตาม เจ้ากับข้าจะตายโดยไร้ที่ฝัง เข้าใจหรือไม่
อืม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 
แน่ใจเหรอ
อ่ะอี
ข้าขอร้องลาออกไปเถอะนะ
หนังสือชีวิตและยืนยันเรื่องอดีตเทพสงครามแล้ว แต่เหตุใดเขาไม่รับแก่นวิญญาณเองเพื่อปลดผนึกทหารกัน
ต้องมีเรื่องทำให้ล่าช้าแน่ เหมือนถ้าอยากได้หนังสือและตัวเทพธิดา คงต้องกำจัดตงฟางชิงชางก่อน
พลังของเขาไม่ธรรมดาเลย ข้าคิดว่าไม่ควรต่อกร
ถึงแม้พลังเขาจะสูง แต่ทนพลังมารกัดกร่อนไม่ได้
พลังมารไร้ขอบเขต แต่ตงฟางชิงชางเป็นคนขี้สงสัย สายลับของเรายังถูกกำจัดเหลือไม่กี่คน ใครเข้าใกล้ไม่ได้
ยังมีอีกคนช่วยได้ ป่าอั้นสงทะเลชังเหยียน ให้รอเสียแล้ว
คุณชายรอง
เชิดหน้าผายไหลเอาความเย่อหยิ่งออกมา มองดูพลังอย่างหยิ่งยโส
นี่เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรหืม อืม
อ่อนโยนเกิน
ระวังตาด้วย ตอนไม่รู้จะตอบโต้ผู้อื่นอย่างไร ก็ให้มองไปอย่างเย็นชาทำให้พวกเขารู้สึกกลัว เหมือนแบบนี้
<laughs>
หัวเราะอะไร
เออ ข้าก็แค่คิดว่าพอมองหน้าตัวเองที่ทำหน้าน่ากลัวแล้วเนี่ยมันดูตลกดี เฮ้ย ข้าแค่เทพธิดาน้อยไม่ถึงระดับเซียนด้วยซ้ำเมื่อปกติก้มหัวให้คนแทบไม่ทัน หญิงยโสคืออะไรก็ไม่รู้หรอก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการดูถูกเลยเฮ้ยข้าเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยอีกแล้ว <laughs> มึงมึงกี่เทค
เฮ้ย ช่างเถอะ เจ้าจำเอาไว้ว่าห้ามกลัวใครทั้งนั้น และห้ามเชื่อใจใคร
แล้วสังช่วยล่ะเขาเป็นคนสนิทท่านนี่เชื่อได้หรือเปล่า
ข้าเชื่อแค่ตัวข้าเอง
อืม ถ้าข้าเป็นท่านข้าจะเอาเรื่องที่สลับร่างไปบอกสังช่วยแน่ๆ ทุกคนจะได้ช่วยกันแก้ต้องหาทางกลับร่างเดิมได้แน่
ไร้เดียงสาจริงๆ เคารพผู้แข็งแกร่งทะเลชังเหยียน หากเรื่องสลับร่างรั่วออกไป คนคงท้าประลองแต่เจ้าเพื่อเป็นเจ้าจันทรา เจ้าเคลื่อนย้ายกำลังภายในของข้าไม่ได้ อย่าว่าแต่สังเสวี่ยหรือสวินเฟิง แม้แต่นักรบเผ่าจันทราธรรมดาคนหนึ่ง ก็สามารถฆ่าเจ้าได้หมด
ข้าว่าไม่หรอก ที่ข้าคิดนะสังช่วยเขาเป็นห่วงท่านมาก เขาไม่ทรยศท่านแน่
เจ้าจะรู้อะไร
เอาทำไมอะ
ทำไมจะไม่รู้ล่ะท่านไม่เข้าใจคนไม่เข้าใจความรู้สึกท่านก็เลยไม่รู้ยังไงล่ะ เจ้าจอมทึบ ขอถามหน่อย ทะเลชังเหยียนของท่านกฎการเคารพผู้แข็งแกร่งเนี่ย ผู้ที่ชนะต้องฆ่าผู้ที่แพ้ด้วยเหรอ
ไม่มีกฎนั้น
อ๋อ
เจ้าถามเรื่องนี้ทำไม
อ๋อก็เปล่าหรอกข้าแค่ถามเท่านั้นน่ะ
บอกมา
เขาไม่อยากให้ฆ่าเซียนแน่เลย
ท่านอยากให้พูดเองนะ ข้าพูดแล้วอย่าโกรธล่ะ ข้าก็แค่รู้สึกแปลกใจ ในเมื่อไม่จำเป็นต้องฆ่ากัน แล้วตอนนั้นทำไมท่านชนะพ่อได้แล้ว ต้องลงมือฆ่าเขาด้วยล่ะ
เจ้าเมืองไห่ซือมากลางดึก มีเรื่องอันใดเหรอ
เหมือนว่าตงฟางชิงชาง กลับมาทะเลชังเหยียนอีกครั้ง องค์ชายร้อนใจจึงรีบมาที่นี่
ข้าถูกสั่งให้พบอันตรายเพื่อเป็นเจ้าจันทรา ตงฟางชิงชางยังสนเรื่องนี้เขาหาเหตุผลฆ่าข้าไม่ได้ ข้าสิ้นเฟิงแม้ต้องเสียชีพก็จะต้องฆ่าเขาให้ได้ เพื่อปลอบโยนวิญญาณของท่านพ่อ
มันจำเป็นหรือขอรับ
นับแต่เขาฆ่าพ่อของข้า ชะตาก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ไม่เขาก็ข้า ที่จะต้องตาย
พ่อมึงทำผิดอะไรหรือเปล่าเขาโดนอะไรหรือเปล่า
ปีนั้น องค์ชายช่วยข้าตั้งเมืองไห่ซือ บุญคุณครั้งนั้น ข้ายังจำได้เสมอ บัดนี้หากว่าองค์ชายเลือกแล้ว ข้าก็สามารถใช้ทุกหนทาง ช่วยท่านบรรลุเป้าหมายได้
ฆ่าเขาเหรอ เกรงว่าคงจะไม่ง่าย
พลังเขาเหนือขนาดนั้น
องค์ชายไม่เชื่อข้าเหรอ
มึงไม่ทำเองล่ะแหม มาใช้กู
หรือองค์ชายลืมไปแล้ว ว่าเมื่อสามหมื่นปีก่อน ข้าช่วยท่าน วางแผนคุมเจ้าเมืองเป่ยโยและหนานโย รักษาจิวโย บัดนี้ ข้าก็ช่วยท่านฆ่าตงฟางชิงชางเพื่อแก้แค้นให้พ่อท่านได้เช่นกัน
หลายปีมานี้ ยังดีที่เจ้าวางแผนไว้ หากไม่เพราะเจ้ารู้ล่วงหน้ามีกลยุทธ์การทูตรากฐานของบรรพบุรุษ ไม่นานคงถูกเจ้าเมืองเปยโยหนานโยแย่งไป เพียงแต่ว่า พลังตรงฟางชิงชางนั้นสูงมาก แถมเขายังเย็นชา หากไม่มีวิธีฆ่าในครั้งเดียว ก็ยังลงมือไม่ได้หรอก อย่าแหวกหญ้าให้งูตื่นสิ
ข้าช่วยท่านฆ่าตงฟางชิงชางแน่ แต่ว่า เรื่องนี้ต้องค่อยๆหารือ รอโอกาสดี
อ้าวนึกว่าจะให้ยงให้ยากัน ทำไม
มีอะไรแปลกเหรอ
ไม่คิดว่าข่าวที่ท่านฆ่าพ่อจะเป็นความจริง ฉะนั้นทำไมตอนท่านเอ่ยถึง ใบหน้าถึงไม่เจ็บปวดละเหมือนไม่นึกเสียใจเลย
เสียใจ เหตุใดต้องเสียใจด้วย
เขาเป็นพ่อท่านนะ
แล้วมันอย่างไร
นั่นน่ะสิ กูอยากรู้ว่าทำไมไม่เสียใจ
ข้าใฝ่ฝันอยากมีครอบครัวสักคน มีพ่อแม่ เห็นชัดว่าท่านมีแต่กลับฆ่าพ่อของตัวท่านเอง คนอื่นบอกว่าท่านเย็นชาไม่เข้าใจเรื่องความสัมพันธ์
แต่ก็ไม่คิดจะ
ข้ากลับคิดว่ามันไม่จริง
ถูกต้อง ข้าเป็นคนเลวร้าย ตอนนี้ หากเจ้าไม่อยากตาย ก็ต้องเรียนรู้วิธีเป็นคนเลวเอาไว้ เจ้าจะทำอะไร
ท่านมันนี่เลยมาเทพธิดาคนนี้งดงามไม่ต้องการเป็นคนเลว <laughs> ออกไปเลย เฝ้านางไว้ให้ข้าด้วยหากข้าไม่สั่งอย่าให้เข้ามาขอรับ
เจ้า
ไปซะ
อ่ะ อ่ะพอกูรู้ความจริงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใดๆอะไรเงี้ยกูก็นึกว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้นะเรื่องฆ่าพ่ออะไรเงี้ยหมายถึงว่า แบบไม่ใช่แค่ชิงตำแหน่งอะหมายถึงว่าแต่ในโครงของเรื่องมันมั้งหมายถึงว่าไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำแห่งจันทราจะต้องล้มจันทเอ่อผู้นำแห่งเจ้าแห่งจันทราคนเก่าให้ได้แหละเออมันน่าจะเป็นแนวนั้นแต่ตอนแรกกูนึกว่าที่เขาไม่เศร้าอ่ะเพราะว่าเขาโดนรังแกจากพ่อเขาเองอะไรเงี้ยเออแต่มันก็ แต่กูว่าพ่อเขาอาจจะเย็นชาเหมือนกันตั้งแต่นั้นตั้งแต่แรกคือไม่ได้สอนให้ลูกรู้สึกถึงความแบบความรู้สึกต่างๆแบบรักห่วงใยหรืออะไรเงี้ยก็คงเป็นเช่นนั้นคือเล่าเขาก็เลยเล่าเล่าด้วยสถานการณ์เช่นนั้น อ่าส่วนส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือคือคือแผนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จะได้ไหมวะถ้าจะได้ก็คือกูว่าฆ่าภายในสามวันเนี่ยรอดอยู่แต่ว่าถ้าถ้าต่อไปจากนั้นอะ <laughs> ไม่ไม่น่าจะรอดแล้วคือถ้าตรงความจริงยังยังเข้ามาในในร่างของตัวเองนะ จะตายไหมอันเนี้ยเสียวอยู่เพราะว่าอีสามวันเนี้ยเป็นเป็นสามวันที่ชีวิตยืนอยู่บนเส้นได้มากก็แบบว่าพลังก็ไม่ค่อยมีแล้วก็นางเอกมันไม่ได้รู้ทันใครขนาดนั้นแล้วก็ เอ่อตรงฟานชิงชางบอกว่าอย่าไว้ใจใครซึ่งนางเอกจะทำได้ไหมก็ถ้าไม่น่าทำได้อะไรเงี้ยก็ไปดูนะคนว่ามันจะเป็นยังไงก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ในของรักของข้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะเป็นชิวเมื่อไรด้านล่างและจะแปะลิงก์ของ ไอ ซี อี ด้านล่างฝากไปดูนะจำได้สวัสดีไม่ชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย